นี่หยังละบาดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ มื้อนี้ผมเอาแกงผักขี้เหล็กนะครับ ใส่ภาพยนตร์วัวพี่น้องครับ <laughs> ใส่หนังงัวพี่น้อง เปื่อยแล้วครับ นี่อยู่ข้างหน้าพี่น้อง ใส่ลูกโดดแน่สองสามลูกนะครับเนาะ ตามฤดูกาลช่วงนี้ ผักขี้เหล็กออกดูนะครับพี่น้องเนาะ มีแจ่วหมากพริกดิบเนี่ยครับ อันนี้จี่ก่อนครับ ไปเผาก่อน ไปจี่ก่อนมาตำใส่น้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ผักแกล้มกับมีนี่ อันต้นหอมนะครับ ผักแพวบ่วางไว้ซื่อครับ อันนี้เป็นใบแมงลักเนาะครับ พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมากมะระแกล้มกัน ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างพี่น้อง มา มาพี่น้องมา ยาวครับ มื้อนี้ทรงสิมาค่ำแน่พี่น้องครับ เลิกงานค่ำเนาะ ซดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ลองคอก่อน แซ่บพี่น้อง แซ่บ หนังงัวเปื่อยๆ มื้อนี้สิเลิกค่ำแน่ก็ไปเฮ็ดแปลงผักพี่น้องครับ ขึ้นแปลงบ่ทันแล้วครับ ก็เลยช้ามื้อนี้ครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ เพิ่นกำลังออกครับ ผักขี้เหล็ก ผมเอาใส่ใบผักชีลาวนำครับ สิได้หอมๆ เนาะพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ซดน้ำนี่เหรอ จักสิชัดบ่น้อพี่น้องครับ มื้อนี้กล้อง ลองเบิ่งครับ ถ่ายกลางคืนเบิ่งครับมื้อนี้ ผู้เพิ่นมักแบบที่บ่ต้องขมหลายนะครับ ก็ต้มบ่ต้องดนครับ จักสองน้ำพอพี่น้อง คันผู้ใดมักบ่ขมก็ต้มดนๆ จักสามน้ำ อันแถวผมอยู่เพิ่น มันเกิดอยู่ข้างๆ กองพันครับ ผมก็ไปเก็บมาต้มครับพี่น้อง ทรงสิกรุบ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 ครับ อยู่ข้างครับพี่น้อง นกคนนี้นอนเนี่ย นอน <laughs> นอน นกเอี้ยงก็สินอนเกาะอยู่ข้างๆ ครับ <laughs> แต่มันค่ำเหรอเนาะพี่น้องเนาะ ฝนอยู่ที่จ่ากวางอยู่นี่ตกดูดูครับพี่น้อง ตกดูขนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าคันอยากแซ่บอีกแบบหนึ่งก็เอาใส่ผักขาก็ได้นะพี่น้อง แต่ผมบ่ได้ใส่ครับ ผักขามันบ่แตกแล้วครับพี่น้อง ตัดตอออกครับ ไปตัดตอออกแล้วพี่น้อง เพิ่นสิปลูกผักครับ เพิ่นก็เลยไปตัดผักขาที่ผมเก็บตลอดพี่น้องเลย <laughs> หอมผักอีตู่พี่น้อง ใบแมงลักหอม หอม เก็บอยู่ในโครงการเบิดครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่านี่เก็บ อันนี้ไปซื้อมาจากตลาดครับ แต่ว่าผักหอมนี่ก็อยู่ในโครงการครับ ไปซื้อเพิ่นแหละครับพี่น้อง แต่ละ 5 บาท 10 บาท เพิ่นมีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ครับ มันหยังระบาดพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง หมาเห่าจ่ากวางพี่น้องเอ้ย หมาเห่า หมาเห่า ผมมานั่งกินข้าวพี่น้อง บ่เซาง่ายแท้ๆ ครับ นั่น นั่นพี่น้องเอ้ย บ่แล้วง่ายครับ โอ้ ก็เห็นกันบ่พี่น้อง คือยังนั่งกินข้าวตั้งโดนครับ เขาก็เหลียวเห็นกันบ่คือพี่น้อง จวดครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำเด้อพี่น้องครับ แล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ เป็นแกงผักขี้เหล็กนะครับ ใส่หนังวัวนะครับ หรือภาพยนตร์วัวนั่นเองนะครับ ผักแกล้มก็สองสามอย่างนะครับ หมากมะระ มาลองกินเบิ่งดูครับ กินได้อยู่ครับ พอไปได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่สิมืดแน่เนาะมื้อนี้เนาะครับพี่น้องครับ ตอนสุดท้ายของคลิปนะครับ ขอบคุณพ่อพี่น้องหลายๆ นะครับ ขอให้พี่น้องนะครับที่รับชมจ่ากวางนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกๆ ท่านนะครับ มาพบมาพ้อกับจ่ากวางใหม่นะครับ มื้ออื่นจ่ากวางจะเอาหยังมาฝากพี่น้องอีก คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ